เฮ้ยพวกแกตั้งวงคุยอะไรกันวะ
ก็กำลังปรึกษากันเรื่องวิชาสุนทรีย์ดิ ยังไม่รู้จะทำเรื่องอะไรดีอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยพวกแก คือเรามาทัศนศึกษากันปะ แล้วแบบมันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคุยงานกันนะเขาว่า
ก็อีเนี่ยแม่งไม่เอาไพ่มา ทั้งที่ไปเพชรบุรีก็เอามาไปไหนก็เอามาแต่ครั้งนี้ไม่เอามา แม่สมองกูตีหมดแล้วเนี่ย
อยากจะเล่นครั้งนี้เล่นอะไรวะ
กูจะเอาเหรียญมาว่ะ เหรียญเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยไม่เอามา
เกมเนี่ยโลกอะ
ข้อความเหี้ยเนี่ยเข้ามาทำไมก็ไม่รู้น่าเบื่อจะตาย
ยกเลิกสมัครยกเลิกไปเลย
เออพูดถึงข้อความนะเว้ยพวกแกรู้จักข้อความที่ส่งมาให้ปฏิบัติตามอย่าง ที่มันเรียกกันว่า Chaser game ป่าวะ
ที่มันขายไก่ใช่ไหมร้านขายไก่อ่ะ
เฮ้ย โอ้ยโง่
เฮ้ยแบบมันใช้นั่นแบบว่าที่แบบมีข้อความส่งมาให้เราทำตามอ่ะแบบไม่เคยได้ยินอ่ะ
ใช่ใช่ที่มีเชสเตอร์ส่งมาให้เราใช่ไหมถ้าใครไม่ทำตามจะโดนล่าเหมือนที่พี่บีเคยเล่นไง
เฮ้ยมันเล่นได้จริงเหรอวะ น่าลองว่ะ
เฮ้ยมึง กูยังไม่เคยเห็นพวกพีปีเลยนะเว้ยพักหลังเนี่ย
โถหลิงพี่แกซิ่วไปตั้งนานแล้วเว้ย
อุ้ยบ้า
เฮ้ย งั้นเรามาลองเล่นกันไหมวะ
เขาไม่เล่นได้ไหมอ่ะ
ทำไม
บอสเหรอ กลัวเหรอ โด เพื่อนก็เล่นกันเยอะเนี่ยเอาเปล่า
งั้นตกลงเรามาเล่นเกม Chaser game กันไหมมาดูว่ามันจะมีคำสั่งจากเชสเตอร์มาเปล่า
โอเค งั้นเอาตามนี้นะ โอเค
เฮ้ยเราจะนั่งกันเป็นวงกลม เออก็แบบนี้แหละ แล้วเราอ่ะก็จะต้องโทรหาเพื่อนที่นั่งทางด้านซ้ายของตัวเองในเวลาเดียวกัน เออถ้าจำไม่ผิดเขาว่าเกมเนี้ยให้เริ่มเล่นตอนเที่ยงคืน แล้วถ้าเราได้รับสัญญาณว่าสายไม่ว่างกันทุกคน ต่อไปก็จะมีคำสั่งจาก Chaser ส่งมาให้เราทุกคน
เฮ้ยขมมึงเป็นไรวะทำหน้าเครียดๆป๊อตเหรอ
เฮ้ยมึง กูไม่มีเบอร์กล้องอะ
เฮ้ย อยู่กันมาตั้งปีนึงก็ขอดิวะ
เอาล่ะทีนี้เราก็มีเบอร์ของกันและกันแล้วนะ
เล่นอยู่
ไอ้ฟ้างมันเป็น AIS อ่ะ เอ้าส่งข้อความมันแพงนะเว้ย คนละเครือข่าย
จะเริ่มนับแล้วนะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โทร
เฮ้ย เป็นไงอะสุดท้ายก็เป็นที่เรื่องหลอกเด็ก
เฮ้ยมึง มันมาจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ย กูก็เข้าว่ะไหนดูดิ
สารจาก Chaser ผู้เล่นทุกคนจะมีหมายเลขประจำตัว ลูกปัดหมายเลข1 หนำเตยหมายเลข2 ลูกเกดหมายเลข3 เดียหมายเลข4 อ๋อมหมายเลข5 แป๋วหมายเลข6 หลิงหมายเลข7 เฟิร์นหมายเลข8 พรีมหมายเลข9 นุ่นหมายเลข10 ฟางหมายเลข11 แหม่มหมายเลข12 โอปอหมายเลข13 ขมหมายเลข14 ก้องหมายเลข15
เฮ้ย มันหมายความว่าไงวะ หรือคำสั่งที่ว่ามันจะให้เราทุกคนมีหมายเลขประจำตัวกันเฉยๆ
สารจากเชสเตอร์ ภารกิจที่1หมายเลข4ตบหัวหมายเลข11เฮ้ย อีฟางโดนตบแน่มึง
ตบเลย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 
ตบเลยตบเลย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
คำสั่งได้รับการปฏิบัติแล้ว
หนึ่งสองสามเอาเลยเฮ้
เมื่อคืนอ่ะสนุกใช่ไหม
เออเฮียเล่นกันสนุกอ่ะ
เฮ้ยได้อะไรกันวะ
โอ้ไม่บอก ผ่านนะมึงอ่ะ
เฮ้ย
บอกว่ามากๆว่า
บอกว่าจะมีปัญหา เฮ้ย หวังว่ามึงจะไม่ทำนะเว้ย
โอ้มึงจะบ้าเหรอเกมแม่งอะไรก็ไม่รู้คำสั่งเหี้ยเลิกเล่นแม่ง
เริ่มไร้สาระนอนดีกว่า ลูกปัดหายตัวไปว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ใช่หรอ มันไม่สบายเปล่า
เฮ้ย แต่กูโทรหามันแต่เช้ายังไม่ติดเลยนะเว้ย
แล้วมันจะเกี่ยวกับข้อความจาก Chaser ปะวะ
จะบ้าเหรอลงทันเนี่ยนะ
เฮ้ย 8 9 10 ถูก เฮ้ย กูว่าเรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย
เราว่ารีบเอาเรื่องไปบอกตำรวจกันดีกว่า
ตำรวจเขาจะเชื่อเราเหรอวะ หลักฐานเราก็มีแค่ข้อความนะเว้ย
ใช่ มีแค่ข้อความจะทำอะไรได้วะ แต่กูว่ากูจะลองไปแจ้งความดูนะ
เข้าไปด้วยเผื่อตำรวจจะช่วยอะไรเราได้
งั้นเราไปก่อนนะ
เฮ้ย เกี่ยวกันเหรอวะ
มันไม่เกี่ยวหรอก มันเป็นแค่หลักฐานแค่มันใช้ไม่ได้อะจริงๆนะ
เอาไปให้เขาดูเขาก็ไม่เชื่อป่ะวะ
ไม่เชื่อหรอกแค่ข้อความ
ลองไปดูก็ดีนะเว้ยเผื่อจะมีเบาะแส
แต่มันมีแค่อย่างเดียวนะ จริงๆมันทำไม่ได้จริง
เขาไม่เชื่อ
แป๋วมึงบอกกูดีวะ ว่าไอ้สามคนนั้นน่ะมาเรียนแล้วใช่ไหม
มึงพูดที่อะไรวะ เมื่อคืนมึงนอนด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย แล้วเราสามคนจะเป็นไรปะวะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัว เนี่ยมานอนของเขาเพื่อนทุกคนเลย
ใช่ เมื่อคืนกูก็อยู่ด้วยกันน่ะ แต่พอกูตื่นขึ้นมา มันก็ไม่อยู่แล้วว่า
มึงโทรศัพท์กูหายอ่ะ
เฮ้ย
กูไปยืมหนังสือห้องสมุดแล้วไม่รู้เผลอวางไว้ไหนอ่ะ
เฮ้ยมึงต้องรีบหาให้เจอนะเว้ย ถ้าเกิดมีใครอ่ะเจอโทรศัพท์อ่ะแล้วเปิดเจอข้อความของ Chaser อ่ะแป๋วมันซวยแน่
เฮ้ยมึงไม่เจอว่ะ
มันจะเป็นไรปะวะ
ไม่เจอเหมือนกันว่ะ เอาแล้วอีแป๋วว่ะ
เฮียหายไปแล้วบอกเนี่ย มึงว่า Chaser game อ่ะมันต้องการอะไรจากเรากันแน่วะหรือมันต้องการให้เราอะทำลายตัวเอง
อย่างน้อยอ่ะมันก็ไม่ได้ให้เราอ่ะทำร้ายเพื่อนกันเองเลย
หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่าอย่างน้อยอ่ะมันก็ไม่ได้ให้เราอ่ะทำร้ายเพื่อนนะแค่เบาๆสนุกสนุกไปอะไรเงี้ย
ดีแล้วล่ะกูว่าเพราะถ้าสมมติว่ามันให้กูอะทำร้ายเพื่อนของมึงอะกูว่ากูคงทำให้มึงแล้ว
<laughs> มันซึ้งเนี่ย ไม่เป็นไรเว้ย ไม่ว่าไปไหนอ่ะเราก็จะไปด้วยกัน
ขอโทษนะ